มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวนะครับการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Yaris นะครับแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นระบบ Smart Key ละหรือว่า Keyless Go นะครับซึ่งตัวนี้เบิกศูนย์ราคาค่อนข้างแพงนะครับแต่ตอนนี้ลูกค้าวิ่งมาทำกับเราที่ร้านนะครับน่ะได้แบบใหม่นะส่งเป็น Toyota Camry นะครับในราคาที่ย่อมเยานะครับก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้าเราจะทดสอบรีโมททุกครั้งนะครับเพื่อความสมบูรณ์แบบในการใช้งานและให้ลูกค้าเห็นว่าของเราใช้งานได้จริงนะมาเราจะทดสอบของลูกค้าก่อนนะครับ ตัวนี้ นะฮะกดล็อกนะครับอ่า กดล็อกนะครับ อันนี้ของลูกค้านะครับ มาของเราครับ กดล็อกนะครับ unlock มาเราจะ test ตัว keyless นะครับ ก่อนอื่นต้องเอาตัว original วางไว้ไกลก่อนเอายืนตรงนี้ครับ เพื่อไม่การไม่กวนกันนะครับ ตัวนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถ touch ตรงประตูได้นะครับ นะครับ สังเกตนะครับลั่นนะครับ เวลาเราจะเข้าเราก็ล้วงประตูธรรมดาเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้คือ smart นะครับ มาเข้ามาทางนี้ test start นะครับ โอเคก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราเหยียบเบรกดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับกุญแจอยู่กับเรากด ไอ จี on เรียบร้อยนะครับ เครื่องฟิสตาร์ทติดง่ายก็เป็นอันว่าโปรแกรมสมบูรณ์แบบในการทำ Toyota Yaris Smart เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจ โทรมาครับ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า หก สี่ นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่สำนักงานใหญ่อยู่โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่นะครับ ขอบคุณครับ